When the days and nights getting colder and the end's a heartbeat away, I can feel the storms getting closer. That's when I remember what you said. I follow you through the night. I am here by your side. Promise you that I'll never let you go. So follow me through the night. I see fire in your eyes, and I know there's nothing we can do as long as I'm with you. As long as I'm with you. See the clouds, they are getting darker, and hope is far, far away. The whole world just keeps getting colder. That's when I remember what you said. I follow you through the night. I am here by your side. Promise you that I'll never let you go. So follow me through the night. I see fire in your eyes, and I know there's nothing we can do as long as I'm with you. You are, you are, as long as I'm with you, you are, as long as I'm with you. As long as I'm with you. I follow you through the night. I am here by your side. Promise you that I'll never let you go. So follow me through the night.
ขอกราบสวัสดีทุกท่านพี่น้องกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆของ Nakroth นะครับ แล้วก็นี่ครับเป็น rune นะทุกคนนะเป็น Rage Spirit Dragon Claw นะทุกคนนะ คือมันเป็น rune คริ16นะทุกคนนะสำหรับ Nakroth หรือแบบใครจะไม่เอาคริ16ก็ได้นะทุกคนนะจะเปลี่ยนเป็นสายตีไปก็ได้นะทุกคนนะ หรือแบบใครที่อยากมีดูดเลือดต้นเกมนะทุกคนนะแบบฟาร์ม creep แล้วมีเลือดเด้งอ่ะนั่นแหละ ก็เปลี่ยน จากสปิริต10 เมตรก็เปลี่ยนเป็นสปิริต7 เมตรแล้วก็ดูดเลือดอีก3 เมตรนะทุกคนนะ ครับคือผมเอา rate 10มาคือมันจะตีติดขี้บ่อยนะคุณนะ ถ้ามันติดขี้เมื่อไหร่คือมันแรงมากนะทุกคนนะสำหรับ Nakroth มันเล่นได้หลายแบบนะทุกคนนะ ครับต้นเกมครับเราฟาร์มไปก่อนนะทุกคนนะ คือมันเป็นตัวเข้าออกไฟง่ายนะทุกคนนะ แล้วก็ผมจะพยายามใช้ skill หนึ่งในการงัดนะทุกคนนะ combo มันง่ายๆนะทุกคน นะคือมันออกไฟง่ายนะทุกคน เข้าไปแล้วงัดตี นะทุกคนนะมันสามารถเข้าไฟออกไฟง่ายนะทุกคน combo มันง่ายๆนะทุกคนนะ คือแบบใช้หนึ่งหนึ่งใช่ไหมงัดปุ๊บแล้วก็ skill 2ฟันหนึ่งทีแล้วก็ ตัวกด skill หนึ่งอีกหนึ่งทีจะเป็นการทุ่มลงนะทุกคนนะ หรือใครจะใช้แบบนี้นะทุกคนนะ2 1 1นะทุกคนนะแล้วก็ ulti คือ เวลามัน ulti อะคือมันจะไม่โดนซีซีหรือโดน stun นะทุกคนนะ อันนี้บางคนก็ยังไม่รู้นะคือแบบเช่นนะพวก stun นะคือ ulti มันจะ ล้างมันจะไม่ติด stun เลยนะทุกคนนะถ้า นี่นะถ้าเรากด ulti มันตัวมันเล่นง่ายนะทุกคนนะ คือต้นเกมอย่าไปเร่งบวกอะไรมากนะทุกคนนะไป เราฟาร์มให้เรามีเงินครับทุกคนถ้าเราเงินนำก็จะมีสิทธิ์ที่จะชนะบ่อยนะทุกคนนะ ฟาร์มไปก่อนนะทุกคนนะพยายามเก็บให้ครบ30 stack นะทุกคนนะ ที่ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะที่ผมพูดแบบเป็นลอยๆนะทุกคนนะคือ ผมได้ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2มาแล้วนะทุกคนนะ คือถ้าผมพูดแบบไม่ค่อยชัดก็ขอโทษด้วยละกันนะทุกคนนะ ครับเห็นปะ ครับคือเห็นไปเมื่อกี้คือ ulti ของเราอะ เรากด ulti ใช่ไหมคือกิลเดอร์คือมันล็อกเราไม่มันอาจจะ ดูดเราไม่ได้นะทุกคน ulti ของกิลเดอร์คือจะเป็นการ stun นานๆนะทุกคนนะ นี่แหละครับคือ ulti ของ Nakroth นะจะไม่โดนซีซีไม่โดน stun อะไรเลยนะทุกคนนะ ก็เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ เล่นได้นะครับตอนใน patch ปัจจุบันนะทุกคนนะ ก็แล้วแต่สไตล์การเล่นนะทุกคนใครที่แบบเล่นผิวๆก็จะโหดหน่อยนะทุกคนนะตัวนี้ ส่วนมากคือแบบเขาจะนิยมในการเอาไปฟาร์มนะทุกคนนะ คือ Nakroth ยังไงมันต้องเอาไปฟาร์มอยู่แล้วนะทุกคน นี่ครับคือเราฟาร์มไปก่อนนะทุกคนนะ คือ combo มันง่ายๆนะทุกคนนะ คือ หนึ่งงัด หนึ่งงัดใช่ไหมทุกคนหนึ่งงัดปุ๊บแล้วก็กด ulti เลยก็ได้ทุกคน หนึ่ง ulti แล้วก็ skill 2แล้วก็ skill 1เข้าใจปะ combo ง่ายๆนะทุกคนนะจำง่ายๆเลยงัด ulti skill 2ตีหนึ่งทีแล้วก็ อันนี้ง่ายๆนะทุกคนดู ปุ๊บ ulti เอ็ดปะนี่ อันนี้คือมันมี ulti นะไอตัวเนี้ยนี่ เราเอาคาป้อมเราเอาคาป้อมเลยนะทุกคนนะคือเราเข้าไฟออกง่ายนะทุกคนนะเข้าไปออกง่ายนะทุกคน เข้าปุ๊บออกปุ๊บเลยนะทุกคนนะ ครับ ฆ่าเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มนะทุกคนนะ การเดินเกมง่ายๆนะทุกคนนะทุกคน ถ้าเป็นการเดินเกมของ carry นะทุกคนนะจะเป็นการเอา buff ฟ้าแล้วก็เอา buff แดง แล้วก็เคลียร์ creep ล่างนะทุกคนนะแล้วก็ จะไปเลนมังกรนะทุกคนนะ แล้วก็เอามังกรให้เพื่อนนะทุกคนนะพยายามเก็บ object ให้เพื่อนนะทุกคนนะ คือแบบพยายามเอาพวกมังกรเล็กมังกร ใหญ่แล้วก็เอา Dark Slayer อะไรให้เพื่อนนะทุกคนนะเพื่อเราจะได้เดินเกมง่ายๆแล้วเงินเราจะนำนะทุกคนนะ อันนี้คือตอนที่ผมตายนะทุกคนนะคือผมไม่น่าเสี่ยงนะทุกคน คือตอนแรกผมรู้ว่าผมจะไม่ตายไงทุกคนเนี่ย ผมว่าจะเข้าไปเคลียร์ creep เฉยๆนะเนี่ย มาโดดใส่ผมครั้งเดียวตายเลยทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับ Nakroth นะทุกคนฟาร์มเนี่ย เวลาเราจะไป เคลียร์ creep อะไรเราก็ใช้เป็นแบบนี้นะทุกคนนะ1 2 1นะทุกคนนะเข้าใจปะ แบบกด skill 1ไปแล้วก็กด skill 2แล้วก็กด skill 1อีกทีนึงครับทุกคนนะ skill 2คือถ้าเราเลื่อนกลับหลังใช่ไหมทุกคนมันจะพุ่งไปข้างหน้านะทุกคนถ้าเรา เลื่อนไปข้างหน้ามันจะพุ่งไปข้างหลังนะทุกคนนะ สำหรับ skill 2ของ Nakroth นะทุกคน skill 1ของ Nakroth คือจะเป็นการงัดนะทุกคนนะแล้วก็เป็นการทุ่มลงอีกทีนะทุกคน ulti จะเป็นการ ฟันชงเชงชงเชงแล้วก็การซีซีนะทุกคนไม่โดน stun นะ พลังแฝงผมก็เอาเป็นนี่ครับเป็นคล้ายๆรูปมาหลอดนะทุกคนเห็นปะ อยู่บนหัว buff ฟ้าทุกคนนั่นแหละ อันนี้คือพลังแฝงที่ผมเอามานะทุกคนแล้วก็เป็น เห็นทุกคนเห็น รูป อันนี้ปะคือเป็นพลังแฝงสีฟ้าทุกคนเป็นเหมือนลูกกระสุนนะเนี่ยอยู่ข้างๆแถบวิ่งอ่ะทุกคน นั่นแหละ นี่ครับพยายามแชร์คลิปอะไรนะทุกคนตัวเราเป็นตัวแบบผิวๆนะทุกคนนะ แบบเราจะเข้าไปตอดอะไรมันก็ได้นะทุกคนนะแบบถ้าเรา กด skill 2ไปทีหนึ่งทีปุ๊บคือมันจะโดนคีถ้าโดนคีคือยังไงก็ตายทุกคนคือมันแรงมาก ทุกคนนะ นี่ พยายามเบียดบัฟเบียดอะไรของเขานะทุกคนนะคือป่าเขาไม่มาเอา บัฟฟ้านะทุกคนนะนี่ ก็ตีป้อมตีอะไรได้เลยนะทุกคนสำหรับ Nakroth คือมันเป็นตัวพิวนะทุกคนนะ ดูตอนนี้ทุกคนผมจะ ฆ่านาตายานะทุกคนนะเห็นปะ เนี่ยอันนี้คือผมพลาดนะทุกคนนะ แต่ คือผมงัดไม่โดนไงแต่ผม แดดไปข้างหลังมันนะทุกคนนะในการที่แบบ ulti ของนาตายาคือแบบ ถ้าคือมันจะเป็นการฉีดออกไปนะทุกคนแล้วก็ต้องบังคับนะทุกคนว่ามันจะแบบ เป็นยังไงนะทุกคนนะคือนาตายาคือมันเวลา ulti คือมัน ขยับตัวยากนะทุกคนนะคือเราก็ต้องพุ่งไปด้านหลังมันนะทุกคน ประมาณนี้นะ สำหรับ Nakroth นะทุกคนฟาร์มพยายามฟาร์มเอา object อะไรให้เพื่อนนะทุกคน ตอนนี้9นาทีแล้วเราฆ่าไป5ตัวนะทุกคนพยายามล้วงตัวบางๆนะทุกคนนะ <coughs> ถ้าผมพูดลอยๆก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคือผมไปฉีดวัคซีนมาครับทุกคนนะ เป็นเข็มที่2นะทุกคน แล้วก็มีอาการไข้ด้วยนะทุกคนนะ คือ ผมลงทุนขนาดนี้ทุกคนต้องกดไลค์กดแชร์อะไรให้ผมด้วยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป ให้ความรู้กับน้องๆนะทุกคนนะ ประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับพยายามเอา object อะไรให้เพื่อนนะทุกคน นี่ คือที่ผมเอามาเอา rune คีมาคือมันจะโดนคีเน้นๆเลยนะทุกคนนะ คือถ้าเราฟันโดนฟันติดคีมันแรงมาก เนี่ยครับงัดนะนี่ อันนี้ผมเกือบตายนะทุกคนนะ เห็นปะทุกคนอันนี้คือผมตีไม่ดูดเลือดนะทุกคนนะ เห็นปะถ้าเอารูนดูดเลือดมานะทุกคนใส่มาจาก3เม็ดนะทุกคนคือเราก็จะ เด้งเลือด คือแบบจะเข้าไฟต่อได้นะทุกคนนะแบบ เข้าไป skill 1งัดขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ skill 2ฟัน1ทีแล้วก็ ulti นะทุกคนแล้วก็ออกมานะทุกคนนะแล้วก็แบบเลือดเราน้อยๆไงคือแบบเรามี rune ดูดเลือดไงแล้วก็ มาดูดเลือดกับ creep เล็กๆนะทุกคนนะ นี่ครับ คือทำไมคือ Nakroth แบบผมตีติดคีบ่อยนะทุกคนนะแต่ผมจะตายแล้วทุกคนคิดดูดิ แต่ถ้าผมเล่นโมเลนนะคือเลือดผมไม่ลดนะตอนเนี้ย คือผมจะมีดูดเลือด นะครับ พยายามเอา object ให้เพื่อนนะทุกคนแล้วก็พยายามดัน creep ขึ้นสูงๆนะทุกคนนะ คือ เราสังเกตง่ายๆนะครับ ว่า creep เรากับ creep เขาไปถึงไหนนะทุกคนนะ ให้สังเกตที่ creep เรานะทุกคนนะ สมมติ creep เราอ่ะ มันถึงป้อมกลางใช่ไหมทุกคนนะ creep เขาก็จะถึงป้อมกลางเหมือนกันนะทุกคน นี่ combo ง่ายๆนะทุกคน Nakroth นะ งัดขึ้นไปนะครับทุกคน ulti นะทุกคน แล้วก็ พุ่ง skill 2ตีหนึ่งที แล้วก็ skill 1ทุบลงมานะทุกคนนะ ประมาณนี้ นะครับ คือตอนนี้คือ ผมพยายามหานี่นะครับ เนี่ยผมจะออกเป็น The Beast นะทุกคนนะ คือจะตีดูดเลือดนะทุกคน คือ Nakroth คือมันก็ออกได้นะครับ The Beast นะทุกคนนะ เป็นอีก ไอเทมหนึ่งนะครับ ที่ผมนิยมใช้นะทุกคนนะ คือ มันไม่เงิน คือมันไม่ได้แพงไงทุกคนนะ เนี่ย ถ้าเรามี The Beast นะทุกคน เราเข้า fight ปุ๊บ แล้วก็เราออกมาตี creep ดูดเลือดได้เลยนะทุกคนนะ ตุ๊บดู เห็นไหม ผมพุ่ง skill งัดไปปุ๊บ แล้วก็ skill 2ฟันหนึ่งทีนะทุกคนนะ ดูดิ เมื่อกี้เท่าไหร่อะคี2,200มั้งเมื่อกี้ โคตรแรง หรือใครแบบจะไม่ออก The Beast ก็ได้ ออกเป็นเฟนริทูธก็ได้นะทุกคนนะ ดาบแดงนะทุกคนนะ อีก800นะทุกคน เนี่ยตอนนี้เราฆ่าไป10 kill แล้วนะทุกคนนะ พยายามใช้ skill หนึ่งในการงัดศัตรูนะทุกคนนะ ถ้าเราได้ The Beast ทุกนี่นะครับ เราได้ The Beast แล้วนะทุกคนนะ ดูผมตี creep นะ เนี่ย เด้งเลือดทีละ300นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมฆ่าตัวนี้ให้ดูนะทุกคนว่าเราแรงแค่ไหนนะทุกคนนะ สามารถจัดการไอ้ตัวเด็กต้าได้นะทุกคน เห็นไหม คือเราพยายามใช้ skill 2ในการฟันนะทุกคนนะ นี่ คือเราแรงมากนะทุกคน เมื่อกี้เราฟันไป2,000นะ ติดขี2,000 skill พยายามใช้ skill 2ในการ ฟันศัตรูให้ได้มากที่สุดนะทุกคนนะ คือแบบเรารอ cooldown ไงทุกคนนะ คือแบบเราพุ่ง skill 2ไปนะทุกคน ฟันหนึ่งทีนะทุกคนรอ cooldown แล้วก็ พุ่ง skill 2เข้าไปแล้วก็งัดแล้วก็ ulti นะทุกคนนะ combo ง่ายๆนะ คือยังไงก็ตายครับ พยายามสังเกตนะทุกคนนะ ถ้าเราใช้ skill 2เข้าไปนะทุกคน มันจะเป็นการฟันนะทุกคนนะ คือตอนนี้คือของผมเริ่มเต็มแล้วนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยว เนี่ยครับผมงัดนะทุกคนนี่ ดูดิติดคือแบบแป๊บเดียวตายเลยนะทุกคนนะติดคีนะ ผมอยากแบบ พยายามล้วงตัวบางๆนะทุกคนนะตัวแท้งเราอย่าเพิ่งไปตีมันนะทุกคนนะไปตีไอ้พวกที่แบบถึกๆอ่ะเอ้ยไปตีไอ้พวกที่บางๆนะทุกคนนะ เช่นแบบล้วงไอ้พวกอันนี้นะ พวกเอลสูพวกอะไรเนี่ย ที่มันตัวบางๆนะทุกคน ดูนะดูนะเดี๋ยวผมฟันนะ งัดไปปุ่มปะ2,300คือตายเลย แป๊บเดียวคือตายเลย เนี่ยครับคือสาเหตุที่ผมออกเดอะบีนะทุกคนนะ เราไม่ต้องไปรีเลือดอะไรนะทุกคนนะคือแบบ ดูผมได้เลือดนะเนี่ย400 400 800นี่ คือถ้าเราแบบ เก็บ stack ของดาบฟาร์มเราได้แล้วนะทุกคนนะพยายาม ไปยืนคุมโซน อย่าให้ฝั่ง ตรงข้ามออกมาทุกคนนะคือ ฝั่งบ้านเรานะให้เพื่อนเราไปฟาร์มเลยนะทุกคนคือเรารวยเงินเราเต็มแล้วไง เราไม่ต้องไปฟาร์มอะไรนะทุกคนคือไป ยืนอยู่หน้าบ้านเขาอ่ะแล้วก็ฟาร์มเอาอยู่ฐานเขาเลยนะทุกคนนะ แล้วสาเหตุที่ผมบอกระบีดดูนี่ คือดูเลือดโคตรไวนะทุกคนนะ ดูไอ้ตัวนี้นะทุกคนงัดนี่ โคตรแรงนะทุกคนดูนี่ติดขี้รัวๆ skill 1นะทุกคน งัดขึ้นไปปุ๊บแล้วก็กด ulti แล้วก็ skill 2ตีหนึ่งทีนะทุกคนนะแล้วก็ skill 1ทุบลงมานะคุณคือ combo นี่นะครับ เห็นปะ หรือใครแบบจะพุ่ง skill 2ตีหนึ่งทีงัดหนึ่งทีแล้วก็ ulti แล้วก็ทุ่มลงมาก็ได้นะทุกคนนะ ประมาณนี้ ตอนนี้เราฆ่า10 kill นะครับน่าจะจบเกมแล้วทุกคนนะ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนนะ ใครที่อยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว skin แรดมวยไทยเอ้ย skin แรดไซตามะนะทุกคนนะเป็นคอสเพย์นะทุกคน โอเคครับเดี๋ยว ไปดูนะครับว่าใครจะได้ MVP ผมคิดว่าผมน่าจะได้ MVP นะเพราะผมตายแค่หนึ่งตัวเองนะทุกคนนะ ใช่เลยครับทุกคน ทำ damage ไป 15% นะทุกคนนะ ก็ถืออย่างว่าน้อยอยู่นะแต่ก็แรงนะทุกคน โอเค นี่ครับ item ผมก็ตามนี้นะครับทุกคน